ครับวันนี้ จะมาคุยเรื่องของคุณครับ คุณจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่ครับ คุณจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมครับ OVIP 2,910 บาทแต่ถ้า 2,090 บาทนี้บริษัทจะคืนเงินให้คุณครับนะครับ ผม ส่งโปรซัวให้คุณดูทางไลน์ ดูโปรซัวที่1นะครับ บริษัท T2R เปิดมา 10 ปี ขายแอปพลิเคชัน ITS แพลตฟอร์มเป็นเสร็จครับ ซิมโทรศัพท์กสทช.ไม่ได้ขายใครมา ขายได้ครับไม่ให้ใครมาขายได้ครับ ดูโปรซัวที่2บริษัท T2R มีลิขสิทธิ์ให้เลือก4ไซส์ครับ ไซส์ S 1,313 บาทบวกค่าซิม 2,090 บาทบวกค่าจัดส่ง60 บาท เท่ากับ 3,463 บาท เอา 3,463 บาทหารด้วย 12 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 288 บาท ได้มา1รหัส สร้างรายได้ 5,000 บาท ต่อวันหรือ 150,000 บาทต่อเดือน ไซส์ M ค่าลิขสิทธิ์ 3,423 บาทบวกซิม 2,090 บาทบวกค่าจัดส่ง 60 บาท ได้เท่าไหร่ครับ 5,573 บาท เอา 5,573 บาทหาร 12 เดือนได้เท่าไหร่ครับ ตอบ 465 บาท ได้มา3รหัสสร้างรายได้ 15,000 บาท ต่อวัน หรือ 450,000 บาทต่อเดือน ไซส์ L ครับ ไซส์ L ค่าลิขสิทธิ์ 7,643 บาทบวก 2,090 บาทบวกค่าจัดส่ง 60 บาทได้เท่าไหร่ครับ 9,793 บาท เอา 9,193 บาทหารด้วย 12 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 816 บาท ได้มา ได้ 83 บาท ซิม พัน บวกค่าจัดส่ง60 บาทได้เท่าไหร่ครับ ไหนละ เอาเงิน 8,223 หาร 2 เดือนได้เท่าไหร่ครับได้ 1,520 บาท ได้มา15 รหัสสร้างรายได้ 75,000 บาทต่อวันหรือ 2,250,000 บาทต่อเดือน ถ้าคุณทำธุรกิจต้องการสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าครับ เร็ว คนสัก10 คน ที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมครับมี คุณคิดว่า10 คนนี้พอที่จะ ที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สัก10 คนไหมครับ มี10 คูณ 10ได้เท่าไหร่ครับ ได้100คุณคิดว่า100 คนนี้พอที่จะรู้จัก คนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ สัก10 คนไหมครับ มี เอา100 คูณ 10ได้เท่าไหร่ครับ 1,000 ถ้าคุณคิดว่า 1,000 คนนี้พอที่จะรู้จัก คนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สัก10 คนไหมครับตอบมี 1,000 คูณ 10ได้เท่าไหร่ครับ 10,000 คุณรู้ไหมว่าโปร VIP 2,090 บาทนี้บริษัท คืนเงินให้10 บาทนะครับ เอา10,000 คูณ 10ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ตอบ ได้ 100,000 ดู บริษัท G2R จ่ายรายได้
สวัสดีครับ
MLM Binary คนละ 10,000 แบ่งซ้าย เป็น 5,000 แบ่งขวา 5,000 XL มี 15 รหัสแบ่งซ้าย 7 ขวา 7 คุณเอา 5,000 ตั้งหารด้วย 7 รหัสได้เท่าไหร่ครับ714 คน คุณคิดว่า714 คนนี้ เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมครับ เลิกครับ คุณคิดว่า714 คนนี้ต้องการมีรายได้ เหมือนเราไหมครับต้องการ ใช้ XL มี 10,600 คะแนนวันนี้ มีมา 3 XL เอา 10,600 คูณด้วย 3 ได้เท่าไหร่ครับ 31,800 บริษัทจ่ายให้ฝั่งออน 20% ไม่เกิน 25,000 RV ต่อรหัส คุณลูกค้าเอา 25,000 คูณ 20 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 5,000 ใช้ XL มี 15 รหัสคูณด้วย 5,000 ได้เท่าไหร่ครับ 75,000 75,000 คูณด้วย 30 วันได้เท่าไหร่ครับ 2,250,000 นี่แหละรายได้ที่มาจากตลาดธรรมชาติที่ทุกคนไม่เลิกใช้โทรศัพท์เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ ด้วยระบบ ITS ไหนๆก็ทำธุรกิจแล้วคุณต้องการทำยากหรือทำง่ายครับ ง่ายครับ ทาน สารสารวัตร
เสียงหายโค้ชเสียงหาย